ไม่ว่าใครจะว่ายังไงสำหรับผมฟาสยังคงสนุกเสมอครับเป็นหนังที่มอบความบันเทิงให้กับคุณได้อย่างไม่ต้องสนข้อกำหนดกฎเกณฑ์ใดๆโอเคแหละครับมันจะมีภาคที่สนุกมากแล้วมันก็จะมีภาคที่สนุกน้อยลงไปแต่โดยรวมๆแล้วครับหนังในจักรวาลนี้ก็ยังสนุกอยู่เสมอหลายๆคนอาจจะถอดใจกับฟาสไปแล้วแต่ผมไม่เคยถอดใจครับไม่จนกระทั่งได้เจอเข้ากับฟาส 9 นี่แหละครับเป็นภาคที่ผมรู้สึกว่าฟาสเริ่มจะไม่สนุกซะแล้ว ตัวพล็อตหรือเรื่องอะไรเนี่ยเราคงไม่ต้องมาสาธยายกันมากครับเรื่องราวเนี่ยมันก็แค่หาเรื่องอะไรก็ได้ครับให้ฝั่งพระเอกเนี่ยออกไปสู้กับเหล่าวายร้ายเพิ่มเติมเข้ามาก็คือถ้าวายร้ายในคราวนี้เนี่ยดันเป็นน้องชายแท้ๆที่ไม่ได้เจอกันมานานแสนนานแล้วล่ะการปะทะกันระหว่างตระกูลทอเรโตนี่คือจุดขายของฟาส 9 ครับเป็นจุดขายที่ดูดีนะสำหรับการโฆษณาครับแต่พออยู่ในหนังจริงๆแล้วมันเป็นยังไงล่ะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ มาที่ความรู้สึกหลังดูกันก่อนบอกตรงๆว่าผมประหลาดใจครับประหลาดใจกับตัวเองว่าเรามาถึงจุดที่ดูฟาสแล้วไม่สนุกได้ยังไงหลายๆคนอาจจะคิดว่าผมเป็นคนที่ชอบดูแต่หนังแนวพล็อตหนักๆหนังเครียดๆแต่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปนะครับขอบอกเลยว่าผมก็เป็นคนที่ดูและปรับตัวเองเข้ากับหนังได้ง่ายมากๆถ้าเรื่องไหนเอามันผมก็จะดูเอามันอย่างเดียวเรื่องไหนเอาสยองก็ดูสยองครับตัดสินจากสิ่งที่หนังต้องการจะส่งต่อให้ผู้ชมครับถ้าเกิดว่าไม่เอาเรื่องพล็อตเรื่องความสมจริงใดๆมาเกี่ยวข้องฟาสก็เป็นหนึ่งในหนังประเภทนี้สำหรับผมครับแต่ว่าฟาส 9 นั้นกลับไม่ได้ให้สิ่งที่ภาคก่อนหน้าของมันนั้นมีผมนั่งทบทวนอยู่นานพอสมควรครับว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่จนได้ข้อสรุปมา3ข้อดังนี้ครับหนึ่งก็คือตัวละครใหม่ที่น่าผิดหวังจริงๆแล้วมันก็แทบจะเป็นสูตรสำเร็จของหนังยุคหลังๆของฟาสครับที่จะเป็นการเอาดอมและพวกพ้องเนี่ยไปลุยกับตัวละครหน้าใหม่ที่เข้ามาร่วมเราเคยเห็นเดอะร็อกในบทบาทของฮอปหรือจะเป็นเจสันสเตแธมในบทของชอสอง character นี้มันยอดเยี่ยมมากๆครับเป็นส่วนเสริมที่ยอดเยี่ยมของหนังครับทำให้เรารู้สึกว่าเขาก็เป็นตัวพ่อที่ไม่ได้แพ้กับดอมพร้อมฟัดพร้อมเข้าชนเสมออีกทั้งมันยังแต่งเติมสีสันให้กับตัวเรื่องด้วยครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ติดใจในลีลายียวนกวนประสาทของทั้งคู่กันอยู่ใช่ไหมทีนี้เรามาพูดถึงฟาส 9 ครับตัวละครใหม่แกะกล่องอย่างเจคอบที่ไม่ตอบโจทย์เอาซะเลยนี่ผมไม่นับเรื่องบทพูดที่ดูฝืนๆที่ยัดเข้ามานะครับประเด็นก็คือตัวละครของจอห์นซีน่านั้นมีบุคลิกที่พูดน้อยต่อยหนักเหมือนกับผู้ที่เป็นพี่ชายมากจนเกินไปครับทำให้ผมนั้นรู้สึกราวกับว่ามันมีดอมโทเรโตอยู่2คนพอจะเห็นภาพไหมล่ะครับคือโอเคครับตัวละครดอมนั้นดูเท่ดูแกร่งแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นบทบาทที่นิ่งมากๆจำเป็นต้องมีตัวละครอื่นๆเนี่ยมาเติมสีสันเพื่อให้รู้สึกว่าหนังมันไม่ได้ดูจืดชืดจนเกินไป นิ่งมาเจอกับนิ่งแบบนี้ การที่มีดอม2คน มันทำให้ผมรู้สึกว่ามันขาดสีสันไปจริงๆครับ หรือว่าจริงๆแล้วเขาต้องการให้มันกลายเป็นดราม่าเต็มตัว มันก็ไม่ใช่ครับ เพราะว่ามันขาดจุดส่งที่ดีพอ หลายๆคนอาจจะบอกว่าพี่น้องเนี่ยก็ต้องนิสัยเหมือนกันเป็นเรื่องปกติหรือเปล่า จะให้คนนึงเนี่ยนิสัยเฮฮามันก็ไม่สมจริงอะดิ ซึ่งก็ถูกครับ ไม่ผิดเลยแม้แต่น้อย แต่ผมก็ต้องถามกลับว่าแล้วมันสนุกหรือเปล่า ถ้าฟาสนั้นเน้นความสมจริง เราก็ต้องตั้งคำถามกับหนังซีรีส์เรื่องนี้อีกเยอะเลยใช่ไหมล่ะครับ สีสันอารมณ์ขันของหนังในเรื่องนี้ถูกโยนไปให้กับตัวละครอย่างโรมันและเทสเป็นหลัก ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันยังไม่คมพอครับ เรียกได้แค่รอยยิ้มฝืนๆเท่านั้น เอาจริงๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ดู Suicide Squad มาก่อนเนี่ย คงจะไม่ชอบการแสดงของจอห์นซีนาไปแล้ว แต่ในเรื่องนั้นเนี่ยเขาพิสูจน์แล้วครับว่าเขาสามารถเล่นบทดีๆได้ แต่ว่า ในเรื่องนี้บทมันไม่ได้ส่งเขาเท่านั้นเองครับ มาถึงเรื่องที่ 2 ก็คือฉากแอคชั่นครับ มาถึงจุดขายของหนังกันบ้างครับ ทุกอย่างที่ผมบ่นมาก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะละลายหายไปในอากาศเลยครับ ถ้าฉากแอคชั่นของ Fast 9 มันดี แล้วมันไม่ดีเหรอ ต้องบอกแบบนี้ครับ แนวคิดหลายๆอย่างของแอคชั่นในภาคนี้ พวกการขับรถอะไรเอ่ยเนี่ย มันเหมือนจะดีครับ ยังพอมีความสร้างสรรค์ที่เป็นจุดขายเดิมให้เห็น แต่ว่ามันกลับลดน้อยลงอย่างน่าใจหายครับ บางฉากนั้นดูดี แต่กลับทำได้ไม่ลึกพอ เหมือนกับว่าทำมาแค่โชว์เอาลง trailer เฉยๆครับ พอจะนึกภาพออกใช่ไหม สิ่งที่น่าผิดหวังที่สุดเลยก็คือ ลูกเล่นใหม่ที่ใส่เพิ่มเข้ามาอย่างการใช้แม่เหล็กครับ อย่างที่เราเห็นในตัวอย่างนั่นแหละ แน่นอนครับว่ามันดูเจ๋งดีจริงๆ แต่ว่ามันใช้เยอะเกินไปหรือเปล่า เยอะแบบเยอะมากจริงๆครับ ตั้งแต่กลางๆไปจนถึงท้ายเรื่องเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฉากสู้ฉากขับรถ ก็ยังมีแม่เหล็กอยู่กับมันตลอด ใช้แล้วใช้อีก เอาจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะใช้บ่อยกว่าทักษะการขับรถอีกมั้งครับ ซึ่งเท่าที่ผมจำได้นะครับ ฟาสไม่เคยใช้มุกซ้ำเยอะขนาดนี้ แล้วไอ้ลูกเล่นนี้เนี่ยมันแปลกตาก็จริง แต่มันก็ไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่ครับ ไม่ได้ดูลุ้น ดูเท่ หรือว่าดูตื่นเต้น มันเหมือนอุปกรณ์โกงๆที่ตัวละครนั้นใช้แก้ปัญหาทุกอย่างภายในเรื่องครับ น่าจะตั้งชื่อภาคนี้ว่าฟาส 9กับพลังแม่เหล็กอะไรประมาณนั้นไปเลยก็ได้ ส่วนฉากอื่นๆเนี่ยในการต่อสู้มือเปล่าค่อนข้างจะ drop ไปจากภาคก่อนๆครับ อันนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีตัวละครที่พอไม้พอมือที่จะมาต่อกรด้วยละมั้งครับ ความเท่ๆไฮๆเนี่ยมันหายไปเยอะเลย ยังดีที่พวกกลยุทธ์ต่างๆของหนังยังพอดูได้ครับ ไม่ได้ล้ำลึกแต่ว่าก็ได้มาตรฐานของหนังครับ สุดท้ายก็คือดีไซน์ที่ผิดพลาดและไฟที่หมดลงหรือเปล่า ปัญหาของ Fast 9เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง ผมขอมองไปที่จุดเริ่มต้นแล้วกันครับ ความตั้งใจของภาคนี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ทั้งเรื่องตัวละครใหม่ การนำตัวละครเก่าอย่างฮานและตัวอื่นในภาค 3 กลับมา มันดูเป็นการฝืนยังไงหรือเปล่าครับ เหมือนอยากจะทำหนังที่มีจุดขายเยอะๆเพื่อดึงแฟนเดนตายของ Fast มาดู เพราะผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยตอนที่เห็นฮานใน trailer ก็ฟินจนเนื้อเต้นแล้วหรือเปล่า แต่การกลับมาครั้งนี้ พอดูในหนังแล้วมันไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรเลยครับไม่มีเนื้อหามารองรับเอาจริงๆคือถ้าพูดตรงๆไม่ต้องมีก็ได้ครับในส่วนของฉากแอคชั่นที่บอกไปครับมันเป็นฉากแอคชั่นที่เราแทบจะดูมาแล้วทั้งหมดใน trailer มันไม่มีอะไรสนุกกว่าใน trailer ครับดังนั้นก็อย่างที่บอกไปครับทุกอย่างแม้แต่ตัวฮานเองก็เหมือนทำมาเพื่อใช้ประกอบ trailer มากกว่าดังนั้นพอจุดร่วมมันเป็นแบบนี้ทั้งตัวละครและฉากแอคชั่นมันเหมือนว่าพวกเขาต้องการความเยอะครับเอามารวมๆกันแล้วก็ตัดแปะใส่ในตัวอย่างให้ดูน่าสนใจไม่รู้ว่าผมคิดไปคนเดียวหรือเปล่านะครับแต่ว่าตอนที่ดูจบมันรู้สึกแบบนี้จริงๆครับพร้อมกับตั้งคำถามว่าทางทีมงานนั้นหมดไฟแล้วหรือเปล่าซีรีส์นี้ควรพอแล้วหรือยัง สรุปครับฟาสไม่เคยไม่สนุกอาจจะมากหรืออาจจะน้อยมันก็ยังสนุกครับแต่ภาคนี้คือภาคแรกที่ผมกล้าพูดเต็มปากว่าสำหรับผมนะครับมันไม่สนุกเลยองค์ประกอบหลายๆอย่างนั้นมันฝืนพอมารวมกันแล้วกลับดูไม่ลงตัวที่สุดครับเสน่ห์หลายๆอย่างที่เราเคยชื่นชอบและสนุกกลับเหือดหายไปเสียใจจริงๆที่ต้องพูดแบบนี้ครับแต่ว่าพวกเราmheemovieนั้นก็ไม่อยากจะโกหกความรู้สึกตัวเองรวมถึงโกหกคนที่มาฟังรีวิวของเราด้วย3 เต็ม 10 จากหมีมูฟวี่ครับแต่ยังไงก็ตามครับหมีมูฟวี่ก็เป็นแค่ช่องช่องหนึ่งที่ดูหนังเรื่องนี้แล้วไม่สนุกฟาส 9อาจจะเป็นเรื่องที่มีเคมีตรงกับคุณก็ได้ครับซึ่งเราก็ไม่ได้ว่ากันอย่างที่พวกเรานั้นพูดเสมอและย้ำเสมอครับพูดทุกครั้งเลยว่า10ปากว่านั้นไม่เท่ากับตาเห็นหนังจะดีหรือว่าหนังจะแย่สนุกหรือไม่สนุกไม่มีใครตอบแทนคุณได้ครับนอกจากตัวคุณเองพิสูจน์ความสนุกของมันได้แล้ววันนี้กับฟาส 9วันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ